สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Item Sets Team Fortress 2 นะครับผมหลังจากที่ช่วงนี้ที่ห่างหายไปนานนะครับผมแล้วก็ต้องขอพูดไว้เลยว่าตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายและก็ท้ายสุดแล้วนะครับผมของ Item Set นะเพราะว่านี่ก็คือคลาสสุดท้ายของตัวละครในเกม Team Fortress 2 นั่นก็คือ Spy ที่หลายคนเรียกร้องและอยากจะเจอตัวนี้เอามากๆเลยนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยครับผม และเซตแรกของ Spy ในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า The Sahara Spy นะครับผมเซตนี้จะมีอาวุธอยู่ 2 ชิ้น แล้วก็มีของตกแต่งอยู่ชิ้นเดียวนะครับผมชิ้นแรกนะครับเป็นปืนมีชื่อว่า LA Tranker นะครับผมไม่อ่านถูกเปล่าวะนะครับประมาณนี้นะครับผมชิ้นที่ 2 เป็นมีดนะครับผมมีชื่อว่า Your Eternal Reward นะครับชิ้นสุดท้ายเป็นหมวกนะครับมีชื่อว่า Familiar Face นะครับผมเซตนี้นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ของเซตนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเล่นท่าแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นท่าปืนท่ามีด หรือจะเป็นตันแบบไหนก็ตามนะถ้าคุณใส่เซตนี้ครบหมดทุกชิ้นนะครับผมมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นพายุทรายนะขึ้นมาจากรอบๆตัวคุณนั่นเองนะครับผมใครที่เคยเล่นเซตนี้อาจจะคุ้นเคยแล้วก็ รู้เป็นอย่างดีนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็จะมีคลิปมาให้ดูนะครับผม และเราก็ไปเซตที่ 2 กันเลยครับผมเซตนี้นะครับมีชื่อว่า The Man of Honor นะครับผมเซตนี้นะครับจะมีอาวุธอยู่ 2 ชิ้น แล้วก็มีของตกแต่งอยู่ 2 ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมชิ้นแรกเป็นปืนนะครับมีชื่อว่า Enforcer นะครับผมชิ้นที่ 2 เป็นมีดนะครับชื่อว่า Big Earner นะครับผมชิ้นที่3นะครับเป็นหมวกนะชื่อว่า Cosa Nostra Cap นะครับผมและชิ้นสุดท้ายเป็นดอกกุหลาบนะครับชื่อว่า Made Man นั่นเองนะครับผมเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมและเซตต่อไปของ Spy นะครับผมก็มีชื่อว่า The Invisible Rogue นะครับผมเซตนี้ก็มีแต่ของตกแต่งร่างกายนะครับผมอาวุธจะไม่มีชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่า Undercover นะครับผมชิ้นที่2นะครับมีชื่อว่า Griffin's Cock นะครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า Intangible Escort นะครับผมเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมเซตต่อไปของ Spy นะครับผมมีชื่อว่า The Gravel Pit Emperor นะครับผมเซตนี้นะครับมีแต่ของตกแต่งร่างกายอาวุธจะไม่มีชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่า Candyman's Cap นะครับผมชิ้นที่2นะครับมีชื่อว่า Bountiful Bowl นะครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า Bozo's Bogues นะครับผมเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมและเซตสุดท้ายของ Spy ในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า The Automatic Pilot นะครับผมเซตนี้จะมีแต่ของตกแต่งร่างกายอาวุธจะไม่มีนะครับชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่า Aviator Assassin นะครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า Sky Captain นะครับผมและเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบเพียงเท่านี้นี่ไม่ใช่เซต Spy สุดท้ายจริงๆนะครับผมคือว่ามันน้อยเกินไปนะครับผมก็เลยอยากจะทำช่วงพิเศษนะครับก็คือเพิ่มเซต Spy เข้ามาแบบเพิ่มเติมนะครับโดยที่ผมนะครับลองไปหาดูใน Google นะครับก็พบว่ามันมีหลายเซตเยอะแยะมากมายนะครับของ Spy นะครับที่ไม่ใช่เซตหลักนะครับแต่เห็นแล้วมันน่าสนใจมากผมก็เลยจะหยิบมา นำเรียงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ไม่รอช้าครับไปชมเซตเพิ่มเติมของ Spy กันเลยครับผมเซตนี้นะครับมีชื่อว่า Spy Creed นะครับผมเซตนี้นะครับไม่ได้อยู่ในเซตหลักของ Spy นะครับแต่ก็จะมีเครื่องแต่งกายที่คล้ายๆกับ Assassin นะครับในเกม Assassin's Creed นะครับผมซึ่งมันก็จะมีเสื้อนะครับที่มีชื่อว่า Dust Hin Assassin นะครับผมกับอีกอาวุธคู่ใจนะครับของเซตนี้นั่นก็คือมีดที่ออกมาจากข้อมือนะครับที่มีชื่อว่า Sharp Dazer นั่นเองนะครับผมและเซตนี้นะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับส่วนมากเขาก็อาจจะใส่กับไอ้ Double Cross Comb นะครับที่เป็นหน้ากากแพงๆนะครับที่มาจากเกมไอ้ Tom Clancy Ghost Recon นะครับผมที่ว่าราคาแพงๆหน่อยนั่นแหละ ส่วนพวกเรื่องเสื้อผ้านะครับคุณก็สามารถจัดเรียงหรือว่าหามาใส่ได้เองตามใจชอบเลยนะครับผมอันนี้ผมไม่บังคับนะครับใส่ได้ตามสบายนะครับผมเซตต่อไปนะครับผมขอตั้งชื่อมันว่า The Gentleman Spy นะครับผมอาจจะเคยได้ยินอยู่มาบ้างนะครับผมอาจจะไม่ใช่เซตหลักนะครับแต่ว่าเครื่องแต่งกายของมันก็จะมีหมวกนะครับของ Spy ที่มีชื่อว่า Fancy Fedora นะครับต่อไปเป็นเสื้อนะครับมีชื่อว่า Business Casual นะครับผมอันสุดท้ายนะครับเป็นรองเท้ามีชื่อว่า Sneaky Space of Sneaking นะครับผมส่วนเซตที่เหลือที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับมันไม่มีชื่อแล้วนะครับอยากจะตั้งชื่ออะไรกับมันก็ไปตั้งกันเอาเองนะครับผมเซตต่อไปมีของตกแต่งอยู่ 3 ชิ้นนะครับผมชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่าฮ่องกงโคนนะครับผมชิ้นที่ 2 เป็นหน้ากากนะครับมีชื่อว่า No Mercy และชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นเสื้อมีชื่อว่า Rogues Robe นะครับผมพอรวมกันแล้วหน้าตาเซตนี้ก็ได้เป็นแบบนี้ครับ เซตต่อไปนะครับมีของตกแต่งอยู่ 3 ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมชิ้นแรกนะครับเป็นหมวกนะครับมีชื่อว่า Charmer's Chapeau นะครับผมไอ Chapeau นี่มันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับผมต่อไปเป็นหน้ากากนะครับมีชื่อว่า Reparty Phantom นะครับผมและอันสุดท้ายเป็นเสื้อนะครับมีชื่อว่า Broad Banker นะครับผมพอรวมกันแล้วเซตนี้หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เซตต่อไปนะครับมีของตกแต่งอยู่ 2 ชิ้นนะครับเป็นหมวกกับเสื้อนะครับหมวกนะครับมีชื่อว่า I had to kill for นะครับและอันสุดท้ายเป็นเสื้อนะครับมีชื่อว่า Chicago Overcoat นะครับผมพอรวมกันแล้วหน้าตาเซตนี้ก็ได้เป็นแบบนี้เลยครับ และเซตต่อไปของ Spy นะครับก็มีของตกแต่งอยู่ 3 ชิ้นนะครับผมชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่า Dead Head นะครับผมต่อไปเป็นเสื้อนะครับผมมีชื่อว่า Lurking Legionnaire นะครับผมและชิ้นสุดท้ายเป็นหมวกนะครับมีชื่อว่า Bill Hat นะครับผมซึ่งพอรวมกันแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ และสำหรับเซตสุดท้ายนี้นะครับของ Spy ผมรู้ว่าทุกคนต้องเคยมีนะครับย้ำนะครับว่าเคยมีจริงๆนะครับผมซึ่งนั่นก็คือ เซต F2P Spy นั่นเองนะครับผมโอ้โหนะครับเชื่อดิครับว่าทุกคนเคยมีมาแล้วจริงไหมครับโหลดเกม Team Fortress มาทุกคนต้องเคยผ่านประสบการณ์ชีวิต F2P มาบ้างแล้วใช่ไหมครับ นะครับและเซตนี้นะครับก็มีของตกแต่งนะครับนั่นก็คือไอ้หมวกกากๆใบหนึ่งนะครับที่มันขาดขาดลุยๆนะครับผมที่มีชื่อว่า Ghostly Gibbous นะครับผมไอ้หมวกนี้แหละครับแล้วมันก็ยังมีญาติตระกูลของไอ้หมวกนี้อีกมาเพียบเลยนะครับผม และขาดไปไม่ได้ครับสิ่งนี้นะครับเหมาะกับ F2P ที่สุดครับ นั่นก็คือแว่นตานี้ครับ ชื่อว่า Pyro Vision Goggles นะครับผม และนี่ก็เป็นเซตสุดท้ายของ Spy ในวันนี้นะครับผม โอเคครับ และผมก็ต้องขอจบซีรีส์ Item Set ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เท่านี้เลยเพราะว่าไม่มีต่ออีกแล้วนะครับ นี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมจบบริบูรณ์ถาวรนะครับผมอ่ะผมก็ต้องขออภัยก่อนเลยอันดับแรกที่ผมทำช้านะครับผมขออภัยด้วยจริงๆนะพอดีว่าไม่ว่างเลยยุ่งมากนะครับผมแล้วก็สถานที่ก็ไม่ค่อยมักจะอำนวยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยให้ใช้เสียงมากนะครับ พอดีว่าตอนนี้มันมืดนะครับ ผมชอบอัดตอนมืดๆครับ คนมันนอนกันมันเงียบดีนะครับผมนะครับก็และอีกอย่างนะครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบในช่วงนี้และติดตามชมตั้งแต่สเกลยันตัว Spy นี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมอาจจะทำนานหน่อยขออภัยด้วยนะครับขออภัยอีกครั้งจริงๆนะครับผมอ๋อแล้วก็อย่าลืมใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกดเข้าไปได้ที่ www.wikiteamfortress.com นะครับผมต้องแปะไว้ทุกคลิปนะครับผมบางคลิปผมไม่แปะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับจริงๆลืมนะครับตัดต่อไปมาลืมนะครับโอเคขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ